สวัสดีครับ เราพาทุกท่านมาดู zx25R คันสีดำนะครับ
จนจะเสร็จแล้วมั้งครับ
<laughs> มาเปลี่ยนโซ่นะครับ ดู แจ่มเลย มันจะออกทองๆหน่อยนะครับ เพราะว่า
สองตากี้เนี่ย
สเตอร์ก็ เป็น RK ของว่านะ
สเตอร์
สเตอร์ ดูความหล่อซะก่อน ไม่เป็นไรถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวเอามาเปลี่ยนกันใหม่อีก
มันก็เข้าแล้วเหรอเข้าไปแล้วเนี่ยแต่จะเสร็จแล้วเนี่ย
มันเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
มันก็เข้าไปแล้วดิ
<laughs> นี่ดูซะก่อน
สวยอยู่นะ
จะเสร็จแล้วครับ
แรงขึ้นอีก
แรงแน่นอน
เจ้าตาแดงของเรานะครับ
เปลี่ยนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่าแรงม้า
คิดฮอด แรงมาแรงมา ยังมี
สิ่งที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราไปทำเนี่ยครับ อบสนามครับ
อากาวหลายพูด
อบสนามครับ
แรงโต้งนี่มีทุกคนเลยบ่โอ้โห
เนี่ยครับ เพิ่งติดมาใหม่ๆครับ
เป็นยูทูบเบอร์ไง
เนี่ยก็ ใครมาใช้บริการร้านเฮียได้นะครับ อยู่แถวๆซุนเฮงนะครับ ใครมีบิ๊กไบค์
เป็นไงบ้างครับท่านเนี่ยรู้สึกไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> คุณมาถ่ายผมทำไมครับ
ผมก็ <laughs> ที่รบกวนถ่ายผมไปครับเนี่ย
คุณจะมาใส่ผมไม่ได้แล้วเนี่ย
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกดีครับรู้สึกดี
เหรอผ่อนคลายไหม
ก็ต้องไปลองว่ามันการขับขี่มันจะเป็นยังไงนะครับ
แล้วเราติดตามชมอีกทีเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าก็สวยสวยสวยถูกใจนะครับ
สีทอง คือมองเผินๆชอบอยู่นะครับเนาะ
ชอบครับ
โอเคยังไงก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับฝากลาเพียงเท่านี้ครับ
ครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่าเปลี่ยนก็แค่200